กลับมาอีกครั้งนะครับทุกท่านฮะไอ้นี่น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัดแต่งเล็กหน่อยแล้วก็ตอนที่ผมอัดเนี่ยมันดึกแล้วนะครับเวลาที่นี่ก็เกือบ5 ทุ่ม6 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวคือผมอยู่ที่อเมริกานะครับทุกท่านฮะตอนนี้คือผนังห้องที่อเมริกามันบางมากนะครับมันบางมากมันบางจริงๆถ้าเกิดผมพูดเสียงดังเนี่ยมันจะไปรบกวนนะครับไปรบกวน mate นะครับไปรบกวน roommate เพราะว่าผมแชร์ห้องกันอยู่นะครับผมแชร์ห้องกันอยู่ผมไม่มีตังค์นะครับผมไม่มีตังค์ผมเลยต้องแชร์ห้องกันอยู่แล้วมันก็จะเสียงดังรบกวนเขานะครับ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีครับผมถึงว่าผมไม่ค่อยมีก็แล้วแต่นะครับถึงว่าผมไม่ค่อยมีก็แล้วแต่แต่ผมก็ ค่อนข้างมันเป็นเวลาพักผ่อนนะครับเป็นเวลาพักผ่อน โอเคครับอันดับแรกครับอันดับแรกครับข้อนี้เป็นข้อสำคัญที่เราจะโชว์ว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ย เราไม่ใช่ตัดครั้งเดียวแล้วเราได้คำตอบเลยนะบางครั้งเราไม่ได้ตัดครั้งเดียวได้คำตอบเลยเราอะพยายามตัด บ่อยครั้งที่เราว่าเฮ้ยนี่มันง่ายนะถ้าเกิดต้องการหาแค่บางชิ้นเนี่ยเรา method of section นี่ตัดโป้เดียวแล้วเรารู้เลยแต่บางครั้งฮะเราตัดแล้วเราอาจจะไม่เจอคำตอบเราต้องค่อยๆนะครับเราต้องค่อยๆขย้อนขย้อนมันหาส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับหาส่วนที่เกี่ยวข้องเอามาหาคำตอบหาแรงที่เกี่ยวข้องเอามาหาคำตอบอย่างเช่นในกรณีนี้ครับ determine a force in the member EB นะครับ for the roof truss ฮะ show in fig ในรูปนี้ครับ indicate นะครับว่าเนี่ยฮะ indicate หน่อยว่าไอ้ whatever member เนี่ยมันอยู่ใน tension หรือเป็น compression ผมบอกแล้วว่าหาคำตอบถูกเนี่ยนะครับหาคำตอบถูกเฉยๆไม่ได้สำหรับเรื่องนี้เราต้องรู้เลยว่ามันเป็น tension หรือ compression ก่อนหน้านี้เราบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าเป็น tension หรือ compression กำหนดให้มันเป็น tension ไว้ก่อนคือดึงออกจากจุดไว้ก่อนนะครับดึงออกจากจุดไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันเป็น compression มันจะสะท้อนออกมาในตัวการคำนวณของเราเองนะครับเดี๋ยวเครื่องหมายมันกลับเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ผมบอกว่าหนูจ๋าเราอยากรู้ไอ้ตัวที่อยู่ member ตัวนี้นะครับ EB นี่อยู่ EB นี่อยู่ตรงนี้นะครับ EB อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวใช้ pointer น่าจะดีกว่า EB นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางพอดีเลย EB นี่อยู่ตรงกลางพอดี คำถามว่าไอ้พอเราอยากรู้ว่า EB อยู่ตรงกลางพอดีทั้งนั้นผมก็ตัดอย่างนี้เลยสิมันจะไปยากอะไรครับตัดอย่างนี้เลยสิจะไปยากอะไรเนี่ยตัดอย่างนี้เลย มันจะไปยากอะไร มันก็ชิบหายสิครับมันก็ชิบหายสิครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอแรงที่อยู่ใน member EF นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไอแรงที่อยู่ใน member EB นี้ตัวที่เราต้องการก็ไม่รู้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่และไอตัวแรงที่อยู่ใน member นะครับ F E R E D นี้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เรามีแค่นะครับเราไม่สามารถหาคำตอบได้ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยดังนั้นผม ตัดนะครับตัดเนี่ย ผมตัดอีกแบบหนึ่งได้ไหมผมตัดในลักษณะอย่างนี้นะครับผมตัดในลักษณะอย่างนี้ ผมตัดในลักษณะอย่างนี้ผมจะได้เป็น member อย่างไรเล่านะครับผมจะได้แบบไหนถ้าผมตัดในลักษณะนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ผมตัดออกมา นะครับ ตัดออกมา ตัดในลักษณะนี้ ผมตัดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตัดอย่างนี้ ตัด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 นะครับ ตัดตัดง่ายไหมตัดง่ายไหม <laughs> นะครับ ขี้โกงนะครับ ขออนุญาตขี้โกงเล็กน้อย ผมตัดในลักษณะนี้ได้ไหม ผมตัดในลักษณะนี้ได้ไหม ก็ผมอยากทำแบบนี้นะครับผมอยากทำปัญหาคือทำไมนะครับทำไม ผมอยากตัดลักษณะแบบนี้ได้ไหมโอเคนะครับ ผมตัดในลักษณะแบบนี้ได้ไหมนะครับ ตัดลักษณะแบบนี้นะครับตัดลักษณะแบบนี้นะครับตัดลักษณะแบบนี้ ผม ตัดในลักษณะแบบนี้ได้ไหมได้ไหมมันต้องได้ดินะครับ มันต้องได้ดินะครับ มันต้องได้ดิ เราก็ตัดออกมาในลักษณะนี้ และผมคำนวณฝั่งนี้ก่อน ทำไมผมถึงอยากตัดออกมาในลักษณะนี้ครับ ตัดออกมาในลักษณะนี้ บังเอิญว่าไอ้ตัวอยู่บนนี้ ตัวอยู่บนนี้เป็นคือตัวในลักษณะนี้ครับ อันนี้เขาให้แรงที่ support reaction มาแล้วนะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปหาแรงที่ support reaction ละ เขาให้มาแล้วนะครับ ให้มาแล้ว เราก็เลยบอกว่า ไอ้ตัวที่อยู่ที่จุด E เนี่ย อยู่ที่จุด E เนี่ย พอเราไปเช็คดูดี มันมีแรงตกลงมานะครับ อันนี้ที่จุด E นะครับ มีแรงกดลงมาอยู่ที่ 1,000 นิวตัน 1,000 นิวตัน เราไม่รู้ว่าแรงตัวนี้เป็นแรง compression หรือเป็นแรง tension เขียนออกมาเป็น F ครับ เป็น F อะไรนะครับ F ของ FEB ฮะ F ของ FEB โอเคละ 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 หลังจากนั้นเราไปเขียนแรงสมดุลแรงที่จุดนี้ครับ ก็มีอยู่ 2 แรงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง มี 2 แรงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง แรงตัวนี้เป็นแรงของ F นะครับ F E D compression หรือ tension ไม่รู้ในกรณีนี้นะครับกำหนดให้เป็น compression ไว้ก่อนกำหนดให้เป็น compression ไว้ก่อน หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นเหลืออีกแรงหนึ่งที่กระทำกันที่จุด E ครับ ก็คือแรง F นะครับ แรง F แรง F F F E นะครับ F F E มีแต่ F นะครับ F ของ F E เขียนแรงเสร็จอย่าลืมใส่มุมนะครับ เขียนแรงเสร็จอย่าลืมใส่มุม ไอ้ตัวมุมนี่ดูดีๆนะครับ มุมนี่ดูดีๆ เขียนแรงเสร็จอย่าลืมใส่มุมครับ มุมนี้นะครับกลาง 30 องศา เส้น 2 เส้นนี้ขนานกันมุมแย้ง ดังนั้นอันนี้ก็กลายเป็น 30 องศาเช่นเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอครับทุกท่านฮะ เท่านั้นยังไม่พอ ไปดูมุมอีกตัวหนึ่งนะครับ มุมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ 30 องศา ตัวนี้นะครับก็ 30 องศา สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ มุมที่ฐานเท่ากัน ก็กลายเป็นครับ ก็กลายเป็น กลายเป็น 30 องศาเหมือนกัน 30 องศาเหมือนกัน ละ 30 องศา ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือ โอเคละ เราบอกว่า ไอ้ตัวที่เราตัดที่จุดแรกนี่ตัดที่จุด A เนี่ยมันเหมือนเป็นสมดุลของจุด ถ้าเกิดสมดุลของจุดเนี่ยครับ equilibrium นะครับ of particle มันก็มีอยู่ 2 สมการคือ sigma f sub x กับ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 มีค่าเท่ากันกับ 0 แต่ตัวแปรเรามีถึง 3 ตัวครับ ตัวแปรเรามีถึง 3 ตัว ดังนั้นเราไม่สามารถหาคำตอบได้ ผมก็เลยบอกว่าดังนั้นผมก็ไปตัดอีกตัวหนึ่งแล้วกัน และก็มา support กัน เพื่อหาแรงสักแรงแรงหนึ่งสักแรงแรงหนึ่งมาเติมเต็ม มาเติมเต็มนะครับ มาเติมเต็มแรงและสร้างสมการ 2 สมการนี้ มันจะทำให้คำตอบของเรานั้นหาออกมาได้ทันที ทันนะทันนะ เนื่องจากตัวนี้นะครับเราไปตัดออกมาและมันก็เหมือนแรงที่กระทำที่จุด E พอแรงที่กระทำที่จุด E เนี่ยมีอันโนนที่เราไม่รู้อยู่ 3 แรงนะครับ มีอันโนนที่เราไม่รู้อยู่ 3 แรง แต่สมการของสมดุลของจุดนั้นเรามีแค่ 2 แรง sigma f sub x กับ sigma f sub y มี 2 สมการนะครับ มี 2 สมการก็หาได้นะครับ ก็หาได้แค่ 2 ตัวแปร แต่เรามี 3 ดังนั้นผมเลยจะไปหาแรงหนึ่งมา แรงหนึ่งมา แรงหนึ่งมา เพื่อนะครับ เพื่อจะมาทำนะครับ เพื่อจะมาทำข้อนี้ของเราให้เสร็จ ผมก็เลยไปโฟกัสไอ้ตัวที่ผมตัดมานะครับตัวที่ผมตัดมาเป็นอย่างไรบ้าง มันเป็นอย่างไรบ้าง ไอ้ตัวที่เราตัดมานะครับ ตัวที่เราตัดมา ไอ้ตัวที่เราตัดมามันมีลักษณะไหนนะครับ มันก็มีแรงนะครับ โอ้ตายแล้วนะครับ เอาตายแล้ว โอ้โห กดผิดนะครับ เอานะครับ มันก็มีแรงนะครับ มันก็มีแรง ขออภัยนะครับ มันก็มีแรงที่เกิดจาก member นะครับ เกิดจาก member E นะครับ E และก็จุด D ที่เราเพิ่งตัดไป เรากำหนดให้ เมื่อกี้เรากำหนดให้มันเป็น compression เราก็กำหนดให้เป็น compression เหมือนเดิมนะครับ compression เหมือนเดิมสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแรงนะครับ เป็นแรง F นะครับ เป็นแรง F E D และก็มีแรงนะครับ มีแรงตัวนี้กำหนดให้เป็น tension เป็น tension ก็กลายเป็น F ของ member นะครับ E B นะครับ member E B เมื่อตัดออกมาเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น F นะครับของ member นะครับของ member A B และไอ้นี้ก็กลายเป็น F นะครับ F F ของ member นะครับของ member F B ทันเนาะทันเนาะรูปเต็มก่อนที่เรายังไม่ตัดเนาะแล้วก็ใส่ไปใส่ไป มันมีหลายแรงจังเลยอ่ะมันมีหลายแรงจังเลยอ่ะเราอยากได้นะครับเราอยากได้แรงไหนแรงหนึ่งก็ได้เนี่ยนะครับไปเติมเต็มเราจะสามารถหาคำตอบของเราได้ทันที ผมก็เลยว่าเฮ้ยไป take moment ที่จุดไหนดีวะนะครับถึงจะง่ายถึงจะง่าย ถ้างั้นนะครับถ้างั้นผมไป take moment ที่จุด B ได้ไหมอ่ะมันจะได้ง่ายนะครับมันจะได้ง่ายเพราะเราดูชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วน member นี้ทั้งก้อนนะครับทั้งดุ้นเลยนะครับไอ้แรงที่เราไม่ทราบค่าคือ F นะครับ FEB เนี่ยแรงที่เราไม่ทราบค่าเนี่ย F ของ member FB เนี่ยแรงของ member AB เนี่ยมันผ่านเข้ามาจุด B หมดเลยนะหนำซ้ำยังไม่พอไอ้ line of action ของไอ้ 1,000 นิวตันเนี่ยก็ผ่านที่จุด B นะถ้าเกิด take moment ที่จุด B เนี่ยเราก็จะได้ตัวแปรที่เราต้องการนะครับเพื่อจะไปหาต่อก็คือ FED ได้ FED ได้ แต่ FED มันอยู่แบบนะครับหานะครับหาถ้าเราไป take moment ที่จุด B เราก็หา moment arm ของมันยากสิทำไมมันลอยอย่างนี้ เลื่อนมันไปอยู่ตรงไหนที่มันง่ายๆหน่อยได้ไหมนะครับเลื่อนมันอยู่ตรงไหนที่มันง่ายๆหน่อยได้ไหมแล้วก็ว่าเฮ้ยดังนั้นมันเป็น นะครับมันเป็น line of action นี่ดังนั้นผมขออนุญาตไอ้เลื่อนไอ้ตัว F นะครับให้มันมาอยู่ลายเดียวกันหน่อยได้ไหมให้มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ง่ายต่อการคำนวณหน่อยแต่มันอยู่ลายเดียวกันมันคือ F ของ FED ตรงนี้ นะครับเลื่อนมาตรงนี้หน่อยเลื่อนมาตรงนี้หน่อย เลื่อนเสร็จแล้วนะครับเลื่อนเสร็จแล้วก็โซทิ้งไปตัวนี้ก็หายไปผมเลื่อน นะคือไหมถ้ามันอยู่ใน line of action เดียวกันเนี่ยเราสามารถนะครับหาโมเมนต์อยู่บริเวณไหนก็ได้แต่เลือกบริเวณที่มันหาค่าง่ายนะครับหาค่าง่ายที่สุดสำหรับเราเหตุผลที่ผมเลือกมาตรงนี้เพราะก่อนหน้านี้นะครับมันก็คือนะครับจุดที่เราสามารถ นะครับหาระยะห่างของมันได้ โอเคละเท่านั้นยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอมุมนี้นะครับมุมนี้กลาง30องศาเนาะก่อนหน้านี้อีมุมนี้ก็เลยกลาง30องศานะครับกลาง30องศา โอเค เพื่อจะให้หาโมเมนต์ได้ง่ายเราจะไป take moment นะครับ take moment ที่จุด B take moment ที่จุด B โอเคเนาะ take moment ที่จุด B นะครับ take moment ที่จุด B บังไหม ที่จริงผมอุตส่าห์ซื้อ green screen มานะครับผมแต่ไฟมันไม่พอนะครับมันเลยบังนะครับ โอเคไป take moment ที่จุดนี้นะครับ take moment ที่จุดนี้บังไหมนี่ไม่บังแล้วนะครับไม่บังแล้วไป take moment ที่จุดนี้นะครับ take moment ที่จุดนี้ ไป take moment ที่จุด B นะครับ take moment ที่จุด B ผมขออนุญาตแตกแรงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับแตกแรงตัวนี้ก่อนแล้วกันจะได้ง่ายๆนะครับ FED นะครับทำมุม30องศาแตกไปอยู่ในแกน x กับแกน y นะครับอยู่นี่นะอยู่นี่นะครับผมอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ F นะครับ F F ก็เลยกลายเป็น F ของ FED ครับ F ของ FED cos 30 องศานะครับแล้วก็กลายเป็น F ของ FED นะครับ F ของ FED sin นะครับ30 องศาได้แล้วครับได้แล้วสบายสบายแล้วดูก่อนนะครับดูก่อนหยุดก่อนนะครับหยุดก่อน ค่อยๆดูไปค่อยๆดูไป ไป take moment ที่จุด B นะครับ take moment ที่จุด B ตัวไหนนะครับตัวไหนที่มี line of action ผ่านจุด B ไม่ต้องเอามาคิดโมเมนต์ตัวแรกก็ไปก่อนเลยครับ F ของ member AB F ของ member นะครับ member FB แล้วก็แรงของ member นะครับ EB ไปก่อนเลยไปมาละแมงก่อนเลย อีกแรงหนึ่งก็คือแรงนะครับ 1,000 นิวตันผ่านจุด B เหมือนกัน ไม่ต้องนำมาคิดโมเมนต์แนวแรงผ่านจุดหมุนบ่ต้องนำมาคิดโมเมนต์อีกตัวหนึ่งก็เห็นกันจะๆอยู่ว่านี่ไงก็วิ่งผ่านกันมาอยู่นี่ไงนะครับแรง FED cos 30 วิ่งผ่านกันมานะครับก็ไปมะละแมงด้วยกัน ไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุด B ไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุด B เอาละครับทุกท่านฮะเหลืออะไรมาก็นั่งลำเลียงกันมาละครับลำเลียงกันมาซิกมาโมเมนต์รอบจุด B ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกซิกมาโมเมนต์รอบจุด B ให้ทิศทวนเข็ม MB เป็นบวกนะครับ MB เป็นบวกปวดแขนนะโต๊ะมันต่ำนะครับผมถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวจะไปหาซื้อเก้าอี้มาใหม่นะครับผม พูดไปงั้นแหละนะครับพูดไปงั้นแหละ ซื้อเบียร์กินหมดก่อนนะครับ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้างที่ก่อให้เกิดโมเมนต์นะครับก็ค่อยๆกันไปเลยนะครับตัวแรกก็เป็นตัว 1,000 นะครับก่อให้เกิดทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับตัว 3,000 ก่อให้เกิดทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับไอตัว 1,000 ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก 1,000 นิวตันนะไปคูณอยู่กับเท่าไหร่นะครับระยะทางห่างจากจุดหมุนนะครับโมเมนต์อาร์มของเขาก็คือ2บวก2ครับผม2บวก2เป็น4นะครับตัวต่อมาครับคือตัว 3,000 นิวตันตัว 3,000 นิวตันนะครับทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกก็นะครับห่างจากจุดหมุนเท่ากับเท่าไหร่แนวแรงของเขาห่างจากจุดหมุนในลักษณะทางตั้งฉากโมเมนต์อาร์มออกมาเป็น 2 บวกกับ 3,000 นะครับนิวตันคูณอยู่กับ 2 เวลาทำในข้อสอบนะครับเขียนข้อสอบข้อเขียนอย่าลืมนะครับอย่าลืมเขียนหน่วยด้วยนะอันนี้ผมลืมเขียนตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับผมก็เลยไม่เขียนเลยนะครับผมไม่เขียนเลยอย่ามักง่ายนะครับอย่ามักง่าย โอเคครับทุกท่านครับหมดยังฮะหมดยังฮะหมดยังฮะเหลืออีกตัว 4,000 ตัวนี้แต่ตัว 4,000 ทำให้เกิดหมุนในลักษณะที่ตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาต้องติดลบครับผมติดลบครับเพราะเรากำหนดให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกเลยกลายเป็น 4,000 นะครับ2บวก2ฮะกลายเป็น 4 ก็คือ 4,000 คูณ 4 เอาละครับเหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้แตกแรงออกมานะครับ แตกแรงออกมาเป็นนะครับเป็น FED sin 30 ก็เลยกลายเป็นลบเหมือนกันครับทุกท่านฮะเป็นลบ FED ฮะ sin 30 องศา ห่างจากจุดหมุนเท่ากับเท่าไหร่ก็2บวก2ฮะ2บวก2เป็น 4 แนวแรงนะครับห่างจากจุดหมุนในทิศทางตั้งฉาก ย้ำกันอีกที2บวก2กลายเป็น 4ฮะ แก้สมการออกมาครับ เรากำหนดให้ไอตัว unknown ของเรานี้นะครับเป็น compression ถ้าเกิดคิดคำตอบมาแล้วเป็นบวกแสดงว่า FED ของเรานั้นเป็น compression แต่ถ้าคิดออกมาเป็นลบแสดงว่ามีทิศทางกลับกันจาก free body diagram สลับปั๊บแป๊บได้ออกมาเป็น F นะครับ ED คิดออกมาถูกจะได้ออกมาเป็นนะครับ300 นิวตัน 300 นิวตันแสดงว่าทิศกำหนดใน free body diagram เป็น compression นั้นถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วได้ออกมาแล้วนะครับ ได้ออกมาแล้ว 1 ตัว สบายแล้วนะครับ สบายแล้วนะครับ สบายแล้ว ดังนั้นครับ ดังนั้นเราหาออกมาได้แล้วว่า FED นี้มีค่าเท่ากับ 300 นิวตัน 300 นิวตัน เราก็จะสามารถหานะครับ หาไอ้ตัวที่เราต้องการได้แล้วก็คือตัว FEB FEB นะครับ FEB ตั้งสมการครับ เหมือนจุดจุดเดียว เหมือนจุดจุดเดียวนี่นะ บางทีนะครับ ตัดครั้งเดียวไม่ได้ เราก็ไปตัดไอ้ตัวที่เราต้องการเนี่ย มาหาคำตอบ มาหาคำตอบนะครับ คือบางที่เนี่ยอาจารย์เขาไม่ค่อยนะครับบอกอาจจะบอกว่าใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ ใช้วิธีไหนก็ได้ คือบางคนเขาขี้เกียจดูว่าจะตัดตรงไหนดีไม่ตัดตรงไหนดี ก็ method of joint ครับผมทำไปทีละเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ได้ทุกจุดนะครับ แต่ว่า ก็จะใช้เวลานานหน่อย ใช้เวลานานหน่อย ยิ่งมัน complicate มากๆนะครับ รูปมันมีหลาย member มากๆเนี่ยยิ่งนะครับยิ่งยากต่อการทำนะครับ ยิ่งยากต่อการทำมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อย <laughs> นะครับ ทำมาละข้อนี้แล้วไม่น่าทำมาละสองข้อเลยเสียงแหบนะครับผม ก็บอกว่าผมใช้อย่างนี้ก่อนและกัน sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0เนาะอันนี้มันเหมือนสมดุลของจุดจุดหนึ่งมีแค่ sigma sub x กับ sigma sub y อันไหนบ้างให้ทิศขวามือหรือซ้ายมือวะเนี่ยนะครับเอาฟังอันนี้แหละขวามือนี่นะครับขวามือไหมนะครับน่าจะขวามือแหละเป็นบวก มีแรงตัวไหนบ้าง ก็มีตัวนี้นะครับ F ของแรง FE ใกล้มุมใช้ cos เป็น F cos อีกตัวหนึ่งนะครับเขียนออกมาตัวนี้ที่อยู่ในแนวแกน x ออกมานะครับก็กลายเป็น F ของ member ED นะครับใกล้มุมใช้ cos นะครับแต่อยู่ในลักษณะตรงข้ามกัน อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะตัวนี้เป็น compression นะมันกดเข้าหาจุดนะครับกดเข้าหาจุดโอเคเนาะ โอเค เราก็เลยบอกว่าก็มีค่า F ของแรง FE ละครับ F ของ F ของแรง FE ที่กลายเป็น cos 30 นะครับไปทางด้านที่เป็นบวก ลบกับไอตัวนี้เพิ่งหามาได้นะครับว่าหามาได้ว่าเป็น 3,000 นะครับ 3,000 เนาะไม่ใช่ 300 นะครับโอ้บางคนก็ยังงงนะครับ3,000 นะครับ 3,000 นิวตัน 3,000 นิวตันมีค่าเท่ากันกับนะครับคูณอยู่กับนะครับ3,000 คูณอยู่กับ cos 30 องศาเพราะอยู่ในแนวแกน x มีค่าเท่ากันกับ0มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นกับดังนั้นไอตัว F ของแรง FE นี้เลยมีค่าเท่ากันกับนะครับมีค่าเท่ากันกับ F ของแรง EF FE EF F E F ของแรง FE มีค่าเท่ากันกับครับ 3,000 นิวตัน 3,000 นิวตันอย่าลืมนะเรากำหนดให้กดเข้าหาจุดนะครับค่าออกมาเป็นบวกแสดงว่าถูกต้องแล้วตัวนี้เลยกลายเป็น compression ทันทีนะครับเป็นแรง compression เอาละครับทุกท่านฮะมาถึงตัวที่เราต้องการหาค่าเขาสักทีนะครับหาค่าเขาสักทีเขาอยู่ในแนวแกน y ครับก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก แกน y ก็ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0ให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวก sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0ทิศชี้ขึ้นมีตัวไหนบ้างครับก็มีอีกตัว member FE ตัวนี้นะครับแตกแรงออกมากลายเป็น F ของ FE นะครับ sin เซตาและก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแรง F ของ E ตัวนี้แตกเข้ามานะครับอยู่ในแกน y ไกลมุมใช้ sin ก็กลายเป็น sin เซตา แต่บังเอิญว่าขนาด2ตัวนี้เท่ากันเลยเป็น 3,000 ผมก็เลยเขียนอย่างนี้เลยได้ไหมล่ะ2 3,000 ครับผม2 3,000 และไปคูณอยู่กับ sin 30 องศาทิศชี้ขึ้นพอดิบพอดีนะครับเลยกลายเป็นบวก ไอ้ตัวไหนบ้างละชี้ลงไอ้ตัว 1,000 นี่ไงหงายหลังลงมาอย่างนี้ก็กลายเป็นลบ 1,000 นิวตันและกลัวไปลบอีกตัวหนึ่งก็คือลบของ member นะครับ EB มีค่าเท่ากันกับ 0 ชี้ลงเนาะชี้ลงออกมาจากจุดแบบนี้แสดงว่าเป็นแรงที่เป็น tension นะครับแรงที่เป็น tension การที่เป็น tension ก็เลยบอกว่าไอ้ F ที่เป็น tension เนี่ยถ้าคิดออกมาและเป็นบวกแสดงว่าไอ้แรงใน member EB ตัวนี้เป็น tension ถ้าคิดออกมาเป็นลบแสดงว่ามีทิศกลับกันกับ free body diagram มันก็จะกลายเป็น compression แต่บังเอิญโชคดีครับคุณพระฮะ ไอ้ตัวแรงที่เราต้องการนั้นเป็นตัวแรงของ member EB มีค่าเท่ากับ 2,000 นะครับมีค่าเท่ากับ 2,000 นิวตันคิดออกมาจากสมการเป็นบวกแสดงว่าตัวนี้เป็น tension แน่นอนนะครับเป็น tension แน่นอนเอาละเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยต้องพยายามดูกันให้นะครับดูกันให้ดีดูกันให้ดีเพราะไม่เฉพาะหาคำตอบได้เท่านั้นนะครับหน้าที่เรานั้นจะต้องนะครับหน้าที่เราเนี่ยที่จะต้องทำก็คือ บอกให้ได้ด้วยว่าตัวไหนเป็น tension ตัวไหนเป็น compression ขออภัยหน่อยแล้วกันนะครับ เขียนตัวนี้ผิดไปนะครับ เขียนตัวนี้ผิดไปเนาะ FED บางคนทำตามกดหยุด stop แล้วทำตามมันจะเกิดงงได้นะครับ เกิดงงได้ ขออภัยนะครับ ขออภัย และไปเจอกันข้อต่อไปแล้วกันครับ เจอกันข้อต่อไปแล้วกันนะครับ จะพยายามอธิบายให้กระชับลงกว่านี้นะครับ กระชับลงกว่านี้เนาะและเจอกันครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม คนที่บอกให้ทำอย่าลืมมาดูด้วยนะครับอุตส่าห์นะครับ แหกปากตอนกลางคืนนะครับผมอุ้ยพูดไปงั้นแหละนะครับพูดไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำแล้วกันนะครับ ค่อยๆทำแล้วกันเผื่อคนไหนใช้สอบนะครับ จะได้เผื่อคนไหน ใช้สอบจะได้มีอะไรไว้ดูบ้างเนาะเดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ และก็กด Subscribe ถ้ามีอะไรก็ inbox เข้าไปในใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้หรือว่า inbox เข้าไปที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าเวลาที่นี่กับที่ไทยนั้นห่างกันอยู่ 11 ชั่วโมงนะครับผมทุกท่านนะ โอเคครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับจะทยอยลงแล้วกัน ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ